เฮ็ด YouTube เบิ่งครับทีมงานวัยรุ่นพันล้าน รถขุดเจริญชัยครับคูโบต้า แปดตันตัวใหญ่สุดนะครับของคูโบต้า เบิ่งการเฮ็ดงานครับคล่องแคล่วครับ คูโบต้าเจริญชัยนะครับ เบิ่งทีมงานมันครับวัยรุ่นพันล้าน นี่ครับเฮ็ดงานคล่องแคล่วนะครับ ตักใส่หกล้อครับ เบิ่งครับทีมงานนี่เพิ่นใส่ครับ ตัวนี้จะเป็นรถตุกรถรถตัก แปดตันรถขุดนะครับตัวใหญ่สุดของคูโบต้านะครับตัวนี้เบิ่งการเฮ็ดงาน คล่องแคล่วครับ ตัวนี้ขั้นที่สองของเพิ่นแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นขั้นใหม่ เบิ่งเพิ่นใส่ครับ อัดเป็นอัดครับ ของแท้อีหลี น่าสิเป็นสิบตักครับ เบิ่งครับ โอ้หกล้อเพิ่นก็แจ๋วอีหลี เครื่องร้อยเศร้านะครับตัวนี้ร้อยยี่ ใส่เต็มตัก เต็มทุกตักครับ เต็มทุกตักเต็มทุกเที่ยว ตัวนี้ก็เป็นงานลอกหน้าไปนำนะครับตัวนี้ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้เพิ่นนะครับ ก็เลย ถ่ายคลิปให้แฟนๆช่อง YouTube คอกซิ่งชัยณรงค์ได้เบิ่งกันนะครับ พอดีมีเวลาบ่หลายนะครับ ตัวนี้ ก็ ถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆได้ได้เบิ่งกันนะครับ เพื่อเกิดใจรักอยากได้จักคันนะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับ ของรถขุด คูโบต้านะครับ เบิ่งการสวิงครับ การสวิงการหมุนนะครับคล่องโตครับ เคลื่อนย้ายง่ายครับ เบิ่งเพิ่นใส่แต่ละคันนะครับ ใส่ดิน เต็มทุกเที่ยวครับ เต็มจนล้น จั่งใดก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆ ลุงป้าน้าอาทุกคนนะครับ ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube นะครับคอกซิ่งชัยณรงค์ครับ เดี๋ยวจะ ถ่าย พวก รถคอก รถ แมคโครนะครับ รถ รถตัก รถไถนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ผมมีเวลาบ่หลายนะครับ ก็จะได้ถ่ายประมาณนี้นะครับ ให้เบิ่งนะครับ ให้ชมกัน ครับ เดี๋ยวมีโอกาสไว้ผมว่างๆนะครับ ผมก็จะถ่ายให้ เพื่อนๆพี่ๆน้าๆลุงๆทุกคนได้เบิ่งกันอีกนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้กำลังเต็มแล้วครับดิน แต่ว่าเพิ่นใส่หลายอีหลี จนล้น ยังยัง <laughs> ยังบ่พออีกนะครับ ยังใส่ได้อีกนะครับ กระบะยังเหลืออยู่เพิ่นว่า เบิ่งครับเพิ่นใส่นะครับ เต็มกล่อง โอเคครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าผมก็จะมาถ่ายทำให้เบิ่งใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นวิดีโอบ่ได้ตัดต่อนะครับก็คือสดๆเลยนะครับของผม ถ่ายมาแบบใดลงแบบนั้นนะครับ บ่มีตัดต่อนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับผม